สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่channel มนุษย์ยิปซีค่ะ วันนี้เป็นการพยากรณ์การเงิน การงานนะคะ แล้วก็สุขภาพสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกพวกคุณนะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภค่ะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวข้อเนาะที่ทำให้เพื่อนๆนะคะ ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะ การงานชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ จะมีปัญหาอะไรบ้างไหม ขอดูเรื่องการงานก่อนเลยค่ะ พลังงานบอกว่ายังไงคะ The Sun นะ The Sun บ่งบอกหมายถึงพลังงานที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นนะคะ อยากที่จะทำงานให้มันลุล่วงนะคะ หรือไม่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยนะคะ บางคนเขา work from home นะ คุณอาจจะต้อง work from work work from ที่ทำงานของคุณนั่นเองนะคะ ใช้คำพูดไม่ถูกเลยใช่ไหม โอเค นั่นแหละค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องบุกตะลุยนะคะ พยายามฝ่าฟันนะ เกี่ยวกับเรื่องการทำงานค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ พอสมควรเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าบริบทนะทั่วๆไปนะคะสำหรับเพื่อนร่วมงานของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อยู่กันเหมือนครอบครัวนะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเรื่อยๆนะ งานเยอะมากๆนะคะ ช่วงนี้นะพฤษภเยอะจนกระทั่งแบบคุณอยากที่จะแบบถอยตัวเองออกไปจากเอ่อ งานที่คุณกองไว้อยู่แบบพะเนินเทินทึกมากๆเลยนะคะ บรรยากาศในที่ทำงานต่างคนต่างทำงานหนักมากๆเลยนะ ขึ้นแปดไม้เท้าเลยนะคะ งานมาจากแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ มาเยอะมากๆ พูดไม่ถูกเลย คือแต่ว่าคุณก็พยายาม balance สติสตางค์ของคุณนะคะ ให้มันแบบเนาะไปด้วยดีนะคะ แต่ถามว่า balance ได้ไหมนะคะ บรรกะ บรรยากาศแบบนี้นะ กิฟคิดว่านะ โอ้ อาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรือเปล่านะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ระมัดระวังปัญหานะคะที่เกิดขึ้นนิดนึงนะจ๊ะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการทะเลาะกันเบาะแว้งกัน ปัญหาแบบไม่ค่อยลงรอยซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะ อาจจะมาจากคนรอบข้างของพวกคุณเองนั่นแหละค่ะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนาะ ไปดูสำหรับคนที่กำลังหางานกันอยู่บ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับคนที่กำลังหางานกันอยู่ในช่วงนี้นะคะ ควีนถือถ้วยตามมาด้วย แปด ถ้วยเลยนะคะ งานหายากเสียนี่กระไรนะ ยังคงเป็นอะไรที่เรายังคงรอคอยอย่างมีความหวังนะคะ แต่กิ๊บคิดว่าน่าจะมีบางบริษัทนะ ที่เรียกคุณเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสที่จะได้ไหมนะคะ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ กับบริษัทบริษัทนี้นะคะ ที่เรียกคุณไปนะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภค่ะ คุณตามหางานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ขึ้นแปดถ้วยเลยนะคะ ยังไม่มีที่ไหนเรียกนะ แต่ในช่วง สิบห้า เดือน อ่า สิบห้า วันหลังนะคะ ของเดือนสิงหาคมนี้นะ มีโอกาสนะคะที่บริษัทที่คุณไปสมัครนั่นแหละค่ะ เรียกตัวของคุณเข้าไปสัมภาษณ์ คุณทำให้ดีนะคะ ทำให้ได้นะคะ มีโอกาสครั้งนี้อาจจะเป็นแค่อีกครั้งเดียวเนาะสำหรับบริษัทนี้นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในการหางานในยุคโควิดแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาเจาะเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีอะไรบ้างนะ The Devil ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์นะคะ ตั้งแต่ช่วงกระเพาะน้อย ช่องท้องน้อย ลงไปกระเพาะน้อยไม่มีเนาะ กระเพาะปัสสาวะนะคะ แล้วก็ช่องท้องนะคะ ตั้งแต่ช่องท้องน้อยลงไปจนถึงด้านล่างนะคะ ระบบสืบพันธุ์นะ The Devil บ่งบอกหมายถึงนะคะ ให้ระมัดระวังอารมณ์โมโหโทสะนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะ ช่วงนี้กริ้วกราดนะคะ ง่ายมากเหลือเกินนะ ให้ระมัดระวังดีๆนะจ๊ะ แล้วสุขภาพอย่างอื่นนะคะ มีอะไรที่ต้องระวังอีกไหม คือระหว่าง อ่า เขาเรียกว่านะ ระดับฮอร์โมนด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องช่องท้องนะคะ กระเพาะอาหารนะ กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ดูดีๆนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะแบบ เครียดลงกระเพาะข้าวไม่ค่อยได้กินตรงเวลาอะไรแบบนี้นะ ให้ระมัดระวังดีๆนะ ต่อไปดูมาดูเรื่องการเงินกันดีกว่า การเงินของชาวพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ เป็นยังไงหมุนกันทันบ้างไหมคะ ขึ้นแปดดาบเลยนะคะ แปดดาบบ่งบอกหมายถึงสภาวะที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยและฝืดเคืองนะคะ ให้ระมัดระวังการทำของหายนะคะ รายได้อาจจะเข้ามาจากจากทางเดียวเนาะ อาจจะเป็นงานประจำนะคะ งานขายของหรืองานอะไรก็ตามแต่ที่คุณทำของคุณอยู่นะคะ ก็เป็นรายได้จากช่องทางนั้นนะคะ เป็นหลักแล้วก็อย่างที่กิ๊บเตือนนะคะ ของหายนะ ขึ้นห้าเหรียญนะคะ ของหายเงินหาย ของหรือสิ่งที่มีค่าของพวกคุณนะคะ หายไปนะคะ ช่วงนี้เก็บของเก็บอะไรนะคะ ระมัดระวังดีๆ อย่าเผลอเลย อย่าลืมนะคะ และตามมาด้วยไพ่อยากบอกอะไรเอ่ยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ วันนี้เราไปกันไวนิดนึงนะคะ โอเค ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ เพื่อน connection เก่าๆ งานที่เกี่ยวกับการขายเครื่องดื่ม อะไรที่เป็นถ้วยของกิน น้ำนะคะ ต่างๆ นานาเนาะ ฟิตเนส นะคะ การออกกำลังกาย การเป็นเทรนเนอร์นะคะ The Strength เนาะ ช่วงนี้นะคะ อาชีพเด่นๆเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายหรือไม่นะคะ ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การรับประทานอาหารนะคะ ที่เป็นน้ำที่เป็นของเหลวอะไรต่างๆ นานาเนาะไพ่อยากบอกอะไรเราอีกนะคะ connection ของเรานะคะ อาจจะมากับคนที่เราเป็นเพื่อนนะ ให้เก่งภาษาเข้าไว้นะคะ ฝึกฝนภาษาเข้าไว้นะคะ เพราะว่างานที่คุณทำนะคะ หรือว่างานที่พวกคุณจะไปเจอไปเจอกันเนี่ยนะคะ อาจจะส่งผลเนาะเกี่ยวกับเรื่องภาษานะคะต่างๆ ได้ด้วยนะ หรือไม่งานที่คุณจะได้นะคะ อาจจะมาเกี่ยวกับเรื่อง connection เพื่อนเก่าๆของคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ